ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลระดับชั้นอนุบาล 2 ชื่อผลงานระบายสีพ่อของฉัน รางวัลชนะเลิศ เด็กชายกานธร นวลดอกรัก อนุบาล 2/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงกัญญณัฐสมาจักร อนุบาล 2/4 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงอ่อนใจ ระดับชั้นอนุบาล 2/2 ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปเป็นระดับชั้นอนุบาล 3 ชื่อการแข่งขันระบายสีภาพพ่อของฉัน ชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงณัฐนิชาศรีมงคล อนุบาล 3/3 รองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กชายไตรคุณพุ่มพิกุล อนุบาล 3/5 รองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงกวินธิดาสายบุตร อนุบาล 3/4 ขอแสดงความยินดีกับอนุบาล 3 ด้วยครับ ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชื่อการแข่งขันบอกการ์ดบอกรักแทนใจ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เด็กชายปวรุษอบเชย ประถมศึกษาปีที่ 1/4 รองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงชนาพร กาญจนพานิช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงชลิตา ฉ่ำเพชร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/7 ขอแสดงความยินดีด้วยครับ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชื่อการแข่งขัน การ์ดบอกรักพ่อแทนใจจากลูกรัก รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงพิญญพัฒน์สุวรรณศรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงพิมพิชชา วัฒนศิริพงศ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายประภาวิน บุญถาวรวณิช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันบรรยายภาพพ่อของฉัน รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เด็กชายพุทธิพัฒน์จันดากุล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/7 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงลภัสราสืบสำราญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงพิชยธิดาพิทยาบวรกุล ชั้นประถมศึกษาปีที่ การแข่งขันระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วาดภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงมิ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงอรินดา หนองกกชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/6 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงพิชรธิดาลักษณ์ด่านเจ้าแดงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/4 ลำดับต่อไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การแข่งขันบอกรักพ่อให้ก้องโลกรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เด็กชายธนากรศรีบุญชูชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/6 รองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงณัฐธิดานิยมมากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายอติวิทย์หอมแก้วชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/8 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันบอกรักพ่อยุค 4.0 รางวัลชนะเลิศเด็กชายธรรมสอนแย้มยิ้มชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงอภิชยาตันสุริยวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายกุลกิติกรเฟื่องทรัพย์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แต่งกาบยานี 11 พ่อของฉันรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงพานิตาเกิดโภคาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/8 รองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงภัทรวดีกิษณาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงอัชรากันนาลักษณ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อีการ์ดบอกรักพ่อรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงบันทิตาเกตคำมัธยมศึกษาปีที่ 2/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงอาจกมลชมทินมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กหญิงพนสามีมาสุขมัธยมศึกษาปีที่ 2/7 และสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมแคนว่าบอกรักพ่อรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงภัทรศยา มนนามรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กชายบรรณาธิการเกตคำมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายพิตินันสังฆมณีมัธยมศึกษาปีที่ 3/7 และลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญประธานในพิธีได้มอบของที่ระลึกให้กับชุดการแสดงซึ่งเป็นชุดการแสดงรำถวายพระพรในวันนี้ ซึ่งได้ ทำการฝึกซ้อม และทำการแสดง นะครับให้นักเรียนทุกคนได้ชื่นชมความสวยงาม เป็นที่ภาคภูมิใจของนักเรียนโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ครับ
ลงมาเรียนกันแล้วใช่ไหม ไหน ดูไอ เขาบอกว่าอะไร
ครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพร่วม